โนโลใช่ปะเนี่ยโนโลใช่ปะ เคเคเคเพื่อน สับสองแสนเลยปะเนี่ย นี่พี่มารีโดนผมหัวสามดิพี่มารี
เนี่ยเอาป่ะเนี่ยตัวสองตัวป่ะเอาเร็วเร็วเร็วดิ จับวิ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 กัน ดังเก็บเก็บเก็บ
ไก่เก็บไก่เก็บ
เฮ้ยโอ้มันยิงไกลมันยิงไกลตัวนึง
หลังหลังหลังต้าหลังหลังมีหลังมีหลังมีสองตัวหลังเอาหลังเอาหลังเอาหลัง
แตกอุ้ย คือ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 เอาในกลางไปกลางสองตัวพี่เอาไปกลางนี่
แล้วกูแตกกูโดนหลัง
จะแตกคิ้วแตกคิ้วมาแตก เก็บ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 
สามหนึ่งนะ เก็บ
เขาเปิดมาโคปืนปะ
เอากูอะ
นี่สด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  เอาดิเอาเอาแต่เออกูแตกกูแตกกูแตก ได้คิว
ลงไปรอ
นี่คิวนี่
โอ้โห
แตกคิวแตก
มันลงไปแล้ว
ผมไปสู้ไม่ได้ไม่ได้
อันนั้นอันนั้นตึงจริงเมื่อวานเอาไปแจกเซิร์ฟฟาร์ม กูนึกว่าเพื่อนล้อไอ้เหี้ย
โดนสองดาวรวบ โคตรอ่อนแอ
เขาไปดีนี้
เอาเหรอลืม
เลขเก้าอ่ะ
จะเอายืนตบตาเลยเหรอ
รับตีพี่รับตีรับตี
ที่ไปแล้วนี่
เลขเก้าคนในแคนแล้ว แต่เขาไม่ไม่นี่กัน โอ้ยกูมืดกูมืดกูมืดสนิท
เอา
เอานี่ไงนี่ไง
นี่
ขวานขวานขวาน
คิวเล่นบีอะไรคิวเล่นบีอะไรคิว
มันมัน
สามร้อยกับขวานสามร้อยกับขวาน
นี้
มีอะไรคิวข้างบนเหรอ
ขวานแตกแตกแตก
เฮ้ยเก็บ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 ได้ขวานมา